หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
นี่ค่ะถ้าตายครั้งนี้จะไม่เล่น เอามานี่เอามานี่ เอามานี่ เอามานี่ โอ๊ย ค่ะแม่มาไม่ให้
เด็กๆ มานี่มานี่ก่อนเดี๋ยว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 ทะเลาะอะไรกันมานี่เอามาให้แม่เอามาให้แม่เอามาให้แม่ค่ะเอามาให้แม่นะคะ เล่นกันทั้งวันเลยบิงบายเล่นกันทั้งวันเลยใช่ไหมวันนี้ยังไม่ได้พักเลยนะเนี่ยเดี๋ยวแม่ขอเก็บมาหมดเวลาเล่นแล้วโอเคไหมแม่เก็บละกัน หนูเล่นเยอะเกินไปแล้วพ่อแม่ไม่ให้เล่นหนูก็เป็นแบบนี้เห็นไหมงอนแม่อีก
เมื่อกี้มีอะไรเกิดอะไรขึ้น
ไม่มีอะไร
ก็เมื่อกี้เห็นเด็กๆกระจองงองแงกันเลย
อ๋อใช่ใช่ก็คือว่าแม่ไป ยึด iPad ลูกๆมาเด็กๆอ่ะ ติดหน้าจอมากเลยพ่อเล่นเกมกันทั้งวันแล้วก็ทะเลาะกันด้วย
พ่อแบงค์คิดว่าเราต้องหาของเล่นเสริมพัฒนาการให้เด็กๆแล้วล่ะเซเว่นหน้าหมู่บ้านก็น่าจะมีขายนะไม่ไกลด้วย
ใกล้ๆบ้านเลยเหรอ
ใช่
ลองไปดูไหม
ไปเราไปดูกันดีกว่า อ๋อหนูอยากได้อันนี้เหรอ หูของเล่นเซ็ตสุดคุ้มเนี่ยนะ
ใช่
เอาอันนี้แหละเอาอันนี้แหละ
พ่อร้อยเก้าสิบเก้าบาทเองไม่แพง
ใช่นี่ไงน้องบิงชอบมีที่ทาลิปด้วย
หืม
งั้นเราไปแกะกันดูเลยดีกว่าไปจ่ายตังค์ก่อนไปไป
ปะ
ได้แล้ว
นี่มาแล้วบิงบาย เซตสุดคุ้มของเล่นเสริมพัฒนาการ Pony Ride ลิขสิทธิ์แท้เลยนะ หนึ่งเซตเนี่ยมีสองชิ้นเลยนะ
หูจริงป่ะไม่กิฟไหนลองแกะดูสิ
ใช่เซตนี้มีสองชิ้นเลยแกะเลยไหม มันติดกับซองด้วย มาดู
หูของเล่นชิ้นที่หนึ่ง ของเล่นเซ็ตทำผมสำหรับเด็กผู้หญิง
Beauty Set
ว้าวแล้วมีอีกชิ้นหนึ่งล่ะไม่กิฟ
มีมีนี่ไง
มีป่ะมีป่ะ
เป็น
โห
Pony Life Camera
อ๋อไม่กิฟเป็นกล้องใช่ไหม
ใช่
แกะแกะ
มีที่กดปุ่มถ่ายนะ แล้วเขาบอกมีไฟด้วยไหน เปิดไฟตรงไหน ข้างหลังเลย มี on off เปิดไฟก่อนนะ
อ๋อเปิดสวิตช์
เฮ้ ย
เฮ้ย
ดูสิ
มีไฟออกมา
เฮ้ย ดูสิ
เฮ้ยเป็นรูปเลยอ่ะ
ไหนแม่ลองกดถ่ายก่อนนะ
อุ๊ย
เอ้ย
รูปอะไรอ่ะ รูปอะไรมั่งครับเนี่ยรูปตัวการ์ตูนนะครับนี่โพนี่โพนี่
ในเรื่องโพนี่
นี่ก็โพนี่ นี่ก็โพนี่อ๋อโพนี่สีต่างๆไม่กิฟสีเหลือง
แล้วตัวเขียวๆล่ะ
ตัวเขียวก็เป็นกบปะ
กบ
เหมือนจระเข้เลยนะ
กบ เหมือนจระเข้ในเรื่องโพนี่เลย
บิงไบ
เฮ้ยใครมา
บิงไบพี่ซื้ออันนี้มาฝาก
พี่เบสซื้ออะไรมาฝากน้องๆอ่ะ
เซ็ตสุดคุ้มโพนี่ไลท์
ว้าวชุดเครื่องครัว
ใช่แล้วก็ม
แล้วก็
ี
มีอะไรมั่งครับพี่เบส
ที่ มีเครื่องครัวแล้วก็มีที่ทำความสะอาด
โหพี่เบส
สามารถทำความสะอาดได้จริงๆนะ
โหพี่เบสใจดีมากครับวันนี้ซื้อของเล่นมาฝากน้องๆโอ้ชุดเครื่องครัวชุดเครื่องครัว
นี่คือเครื่องครัว และต่อไปก็คือชุดทำความสะอาด
ว้าวน้องไบร์ทอยากได้มานานเลยอะพี่เบส
นี่คือทำความสะอาดได้จริงๆนะเด็กๆอ่ะวิธีการประกอบนั้นก็ง่ายๆเลยเนี่ย ก็แค่เพียงเสียบ
อ๋อ ใส่ด้ามลงไป
แล้ว
อันนี้เป็นมือจับโอ้โห
เอ้ยมือจับ แล้วก็นี่แล้วก็
อ๋อตรงนี้เป็นที่เก็บของได้ด้วยโอ้แปรงแปรงนี่เซ็ตทำความสะอาด
นี่
ไหนพี่เบสลองเล่นให้ดูหน่อยครับ
อุ้ยใบอยากเล่น
เอ้ยตรงนี้
อ่ะไบร์ทให้ไบร์ทเล่นให้ดูก็ได้ โอเคน้องไบร์ทตอนนี้เราจะมาทดลองนะครับว่าของเล่นชิ้นนี้ทำความสะอาดได้จริงหรือเปล่าเริ่มได้เลยครับ อุ้ยอุ้ยโอ้เราปัดเข้าไปแล้ว อุ้ยทำได้จริงอ่ะนะพี่เบส
เหรอ
ว้าวของเล่นเซตนี้ดีเหมือนกันนะครับเนี่ย
แบบมีประโยชน์
ใช่ให้น้องๆได้ทำความสะอาด
แบบใช้ได้จริงเลย
ใช่ครับ นี่ดังนั้นถ้าน้องไบร์ทอ่ะทำอะไรหกเลอะเทอะน้องไบร์ทก็เอาเซตนี้มาเก็บขยะเลยนะไบร์ทโอเค โอ้โหเรียบร้อยแล้วเราปิดได้ไหมปิดได้ไหม ปิดได้นี่แล้วเราก็เอาไปทิ้งในถังได้เลยดีมากเลยครับ
หรือไม่ก็เอาที่เป็นถังแบบสำรอง
อ๋อพี่เบสครับแล้วเซตนี้ล่ะแกะให้น้องบิงบ้างสิ
เซตนี้มันก็
เซตนี้มีอะไรบ้าง ว้าวเซตนี้ก็น่าเล่นนะครับเนี่ย ชุดเครื่องครัวแน่ๆเลย
นี่
อันนี้ให้เราได้จำลองในการทำกับข้าว
ใช่ นี่คือเตาแก๊สนะครับผมผมก็จะ
เตาแก๊ส
นี่ นี่เดี๋ยวผมขอลองอันนี้ก่อนอุ้ยร้อนจริง
โอ้ โหพี่เบสพี่เบสโอ้โห
ร้อนจริง ร้อนจริง
พี่เบส acting เก่งมากแล้วเราก็ตั้งเตาเอ้ยตั้งเตาแล้วเราก็ตั้งหม้อเลยพี่เบส
อุ้ยสปาเกตตี้
แล้วก็โอ้
และ แล้วก็มีเขียง
พี่เบสครับมีเขียงมีมีดไหมอะมีดอะพี่เบสพี่เบสหั่นได้ไหม
อ๋อมีดอยู่นี่
นี่เดี๋ยวพี่เบสจะหั่นให้เพื่อนๆดู
นี่คือมีดครับ
หั่นได้จริงไหมครับ
หั่นได้จริงครับเดี๋ยวผมทำให้ดู
ว้าวมะเขือเทศหักครึ่งเลย
ให้น้องไบร์ทเล่นหรือเปล่า
อ้าวพี่เบสพี่เบสต้องให้น้องไบร์ทเล่นหรือเปล่า
รู้แล้วผมแค่สาธิตเฉย
ไหน น้องไบร์ทลองหั่นสิ
สาธิต
น้องไบร์ทจะหั่นเลมอนให้เพื่อนๆดู
เฮ้ยไปกลัว
โอ้โหโหระวังนะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บหั่นได้ไหม อีกนิดนึง อีกนิดนึง โอเค ตอนนี้น้องไบร์ทก็หั่นเลมอนออกเป็นสองซีกแล้วนะครับ โอ้โห ของเล่นชิ้นนี้ก็ดีนะ สนุกสนานด้วย นี่นะครับ ของเล่นโพนี่ไลท์จะมีสองชิ้นในเซ็ตเลยนะครับ ให้เราได้แบ่งกันเล่น สุดคุ้มเลย
รู้สึก
ราคาแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ใส่ในนี้เลย
เด็กๆเล่นสนุกแบบบิงไบค์เลย ถ้าน้องๆบ้านไหนอยากมีของเล่นแบบนี้
ต้มเสร็จแล้ว
สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นใกล้บ้านท่านเลยนะครับ เซเว่นแต่ละที่เนี่ยอาจจะของไม่เหมือนกัน ส่วนแถวบ้านเราได้มาเป็นแบบนี้นะ
เพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะไปรีวิวกล้องโพนี่ให้ดูครับ
อ๋อกล้องโพนี่ที่น้องไบร์ทแกะมาใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปไปไปดูซิว่าถ้าเราเล่นตอนมืดมันจะเป็นยังไง
แล้ว เราจะเล่นตอนมืดนะครับ
นี่ถ้ามืดๆแบบนี้เราก็จะเห็นชัดเลยใช่ไหมพี่เบส
ใช่แต่ถ้ามันมีแบบเป็นสีขาวมันก็แบบเห็นแบบเห็นแบบสีแท้ๆเลย
โห เห็นชัดเลยครับพี่เบส โหนี่เป็นรูปโพนี่เห็นชัดเลย โห
เอ้ยไม่ไม่
ตรงนี้ตรงนี้
เอาแบบเรียบๆหน่อย
โหตรงนี้ยิ่งชัดเลยอ่ะพี่เบส
เพราะมันเรียบไง
ไหนรูปต่อไป ว้าวรูปนี้ก็สวยอ่ะพี่เบส ต่อไปเลยครับ โอ้โหนี่โพนี่ โพนี่อันนี้เป็นมีดวงสีเหลืองด้วยนะ
มีเลยจ้ะ
โหไบร์ทเห็นมือไบร์ทเลยอ่ะ
ใช่
รูปต่อไปเลยครับ โอ้โหอันนี้โพนี่สีม่วงอ่ะไบร์ท แล้วก็มีผมสีอะไรผมสีเหลือง
สีเหลือง
โหมีโพนี่หลากหลายสีเลย
มันฉายภาพยนตร์เลยอะ
ใช่เหมือนเราอย่างนี้ถ้าเราไปเล่นก่อนนอนก็สนุกดีนะพี่เบสใช่ไหมเล่นบนห้องเราอะ รูปต่อไปเลยครับ เฮ้ย
จระเข้
จระเข้หรือกบอะพี่เบส
ไม่รู้เลย
น่าจะเป็นจระเข้ใช่ไหม
กบค่ะ
กบใช่ไหมไบร์ท
กบหรือจระเข้เนี่ย
ไบร์ทไปจับกบสิอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยกบหนีกบหนีกบหนีไปหน้ารถแล้วเฮ้ยกบไปขึ้นไปที่ผนังแล้วพี่เบส เฮ้ยกบอยู่นี่กบอยู่นี่เฮ้ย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 กบหนีกบหนีอุ้ยอุ้ยกบขึ้นไปข้างบนแล้วเฮ้ยเฮ้ยกบขึ้นไปบนหลังคาเฮ้ยเฮ้ยทำไงดี
เกิดมาไม่เคยเห็นนะเนี่ย
ใช่ เฮ้ยพี่เบสกบอยู่ตรงเสื้อพี่เบส
เฮ้ยเฮ้ยฝันไม่
เฮ้ยเฮ้ยเอาออกกบมันอยู่ในท้องเฮ้ย โอเค